สวัสดีครับ วันนี้โจ๊กชวนเพื่อนๆมาทำแกงมะละกอใส่ปลากระป๋องกินกันครับ เริ่มเลย อันดับแรกตั้งกระทะใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปครับ พอเริ่มร้อนก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปได้เลยครับ จากนั้นผัดให้เหลืองหอมก่อนนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆผัดเรื่อยๆครับ พอผัดมาจนเหลืองหอมดีเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่กะปิเพิ่มลงไป สำหรับคนที่ยังไม่ได้ใส่กะปิในพริกแกงนะครับ แต่ถ้าใครโขลกพริกแกงแล้วใส่กะปิไปแล้วก็ไม่ต้องใส่เพิ่มครับ พอผัดมาเหลืองหอมได้ที่แล้วก็ใส่น้ำสะอาดลงไปครับ คราวนี้เร่งไฟแรงเลยครับ เราจะรอจนกว่าน้ำจะเดือดครับ พอน้ำเดือดพุ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ใส่มะละกอสับลงไปเลย สับเป็นชิ้นใหญ่ๆนิดนึงนะครับ จะได้สุกแล้วไม่เละเกินไปครับ รอจนมะละกอเริ่มสุกครับ มะละกอสุกสีจะใสขึ้นนะครับ พอสุกเรียบร้อยแบบนี้นะครับ หน้าตาจะได้แบบนี้เลยครับ เราจะปรุงรสชาติครับ โดยเริ่มจากน้ำปลาครับ จากนั้นก็ฉีกใบมะกรูดฉีกลงไปครับ โรยพริกจินดาหั่นแฉลบลงไปเพิ่มความเผ็ดร้อนอีกสักนิดนึงครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ปลากระป๋องลงไปได้เลยครับ ใส่ซอสปลากระป๋องลงไปด้วยนะครับ เพื่อความเข้มข้น จากนั้นตั้งไฟอีกไม่นานครับ เพราะว่าเดี๋ยวปลากระป๋องจะเละครับ รอแค่พอเดือดเพื่อให้ไม่บูดง่ายครับ ก็จะเป็นอันเสร็จครับ เดี๋ยวเราใส่ใบกะเพราอันดับสุดท้ายครับ พอใส่ใบกะเพราลงไปแล้วรอจนกว่าใบกะเพราสุกสดดีก็เป็นอันเสร็จครับ อัตราส่วนโจ๊กขึ้นให้ตรงนี้แล้วนะครับ อย่าลืมลองทำกินกันดูครับเพื่อนๆ ใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ เดี๋ยวโจ๊กจะหาวิธีทำมาแบ่งปันกันครับ สวัสดีครับ